I know what's to come. Though I'm feeling happy now. The knowing I'm drunk. A reason that would always let me down. 'Cause I always stay.
และตอนนี้นะครับเราก็อยู่ในช่วงของดูดีโชว์โชว์ของคนที่ดูดีและวันนี้นะครับ เราอยู่ที่มหาวิทยาลัยราชภัฏสวนดุสิตนั่นเองนะครับผมแหมตอนนี้ผมรู้สึกว่า happy มากเพราะว่าคนที่นั่งอยู่ข้างผมตอนนี้คือน้องปาล์มนั่นเองนะครับผมสวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
แล้ววันนี้ดีเข้าไปใหญ่เลยนะ เพราะว่าไม่
อะไรครับคุณ เออ
เออกอขอคอเอ้ย
อะไรของคุณครับเนี่ย
อ๋อผมก็ไม่ได้อะไรครับ ไม่มีอะไรเอาพิธีกรร่วมผมมานะฮะ
โอ้สวัสดีสวัสดีสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับผมจีเจปุ๊บปั๊บนะฮะพอดีว่าเขาหนีผมอะฮะเฮ้ยอย่าดิ
ครับ เฮ้ย
<laughs> เขาหนีผมอะฮะ
หนีอะไร
อะไรนะ
ก็แต่คือตอนแรกตอนที่นั่งรถตู้มาเนี่ย
บ้า
คุณบอกว่าคุณจะไปเก็บของผมก็อุตส่าห์เฮ้ยบอกทีมงานว่าเนี่ยเดี๋ยวผมมาแล้วกันพอเห็นรูปน้องปาล์มปุ๊บเนี่ยนะโอ้โหแกไม่ต้องมาแล้วล่ะนี่แกวิ่งมาใช่ไหม
คุณ คุณอะ คุณหลอกผม นี่นี่ ใช่ฮะเหงื่อแตกพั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 กเลยนะฮะ
โอ้มีหน้าเหงื่อแตกโคกๆเลย
โอ้โหโอ้โหเจอหน้าน้องปานบอกได้คำเดียวอะครับ
นะฮะ ครับผม
น่ารักอะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ก็ชื่อปาล์มนะคะ เอมิกามนลอค่ะ
โอ้โห
รูปก็งามนามก็เพราะ
ใช่ครับผม
ตอนนี้นะคะปาล์มก็เรียนอยู่คณะวิทยาการจัดการค่ะ หลักสูตรนิเทศศาสตร์ค่ะ ตอนนี้เรียนเอก อาร์ ที วี ค่ะ ตอนนี้ปีสาม
โอ้โหหน้านึกว่าเหมือน
ตายนะเหมือนเฟรชชี่อ่ะ
หน้าเหมือนปีหนึ่งเลยอะ
นะฮะ
แต่รู้เปล่าว่าน้องเขาสวยๆขนาดนี้
ครับ
ผลงานน้องเขาเยอะนะ
เฮ้ยจริงเหรอ
เอ้ยเห็นเป็นคนอย่างนี้นะครับ
อ่ะ อ่ะอย่างนี้ถาม
น้องเขาเคย
ก็เห็นเป็นคนนะสิครับตอนนี้ผลงานของน้องปาล์มมีอะไรบ้างที่ผ่านมา
เออว่ะ
ที่ผ่านมาค่ะ ก็จะมีภาพยนตร์สิ่งเล็กๆที่เรียกว่ารัก
เฮ้ยเรื่องนี้
เพราะเห็นว่าเล่นเป็นดรัมเมยะ
ดรัมเมเยอร์
ดรัมเมเยอร์
เออที่แบบเดินสวยๆใช่ป่ะปึ๊บปึ๊บ
เออ
ก็
ปั๊บปั๊บ
มีแขนหัก
ใช่
ปั๊บปั๊บอ๋อที่ไปตบกับเขาอ่ะ
ด้วยอ่ะ
ตบเขา
ก็หล่อนนิสัยไม่ดีอ่ะ
ไม่ใช่ มันมันต้องเล่นตามบทพี่
อ่ะฮะ
อ๋อปกติเป็นคนเนี่ยก้าวร้าวอย่างนี้ไหมครับ
เล่นตามบท ไม่ใช่เรียบร้อย
อ๋อ
อะไร เริ่มสำหรับผลงานอื่นนะครับ
แล้ว
ก็มี เอ็ม วี ชูทางตาค่ะ
โอ้ย เอ็ม วี เพลงนี้ชอบมากเลยครับของบอดี้สแลมใช่ป่ะ
ลองดิ
ไม่ใช่ไม่นะ
อ้าวเหรอ อ๋อไอ้น้ำโอ้ไอ้น้ำเฮ้ยแล้วแบบเออทำเออเคยเล่นหนังมาแล้วแล้วก็เคยเล่น เอ็ม วี ยากไหมอ่ะ
ก็
เอ้ย
ก็ยากนะ ก็เก่งๆ เพราะว่าแบบไม่ค่อยได้ไป
โอ้
cast ไม่ค่อยได้อะไรอย่างนี้อยู่แล้ว
โอ
ส่วนใหญ่คืองาน้มากระแทกหน้าเอง
ใช่
อ๋อแล้วแล้วเราชอบอะฮะหลายๆคนอะพี่ว่าต้องการโอกาสเหมือนน้องอะแบบ
อืม
แบบอยากอยากเล่นอยากแสดงอะไรอย่างเงี้ยเหมือนพี่โบจิอะฮะเขาไป
อือฮะ
cast แบบ
ครับ
cast เป็นสิบยี่สิบรอบเลยนะฮะ
เอาผมไป cast มาแต่ละที่นี่ cast มากเลยฮะสำหรับตัวทางน้องปาล์มเองเนี่ยมีการแบ่งเวลายังไงบ้างเพราะว่าหนึ่งคือเรื่องของการทำงาน
ล่าสุด ล่า เออการทำทำงานด้วย
การเรียนด้วยดูแล้วก็รู้สึกว่าเอองานก็น่าจะชุกชุมอยู่ <laughs> เป็นยุงมาเลยทีเดียวนะคะสำหรับคุณน้องอะค่ะ
อ่า
ค่ะ ก็แบ่งเวลาเหรอคะ ก็สมมุติว่าแบบมีมีถ่ายวันที่เรียนอยู่อะไรอย่างเงี้ย ก็ก็จะแบบบอกอาจารย์ไว้ แล้วคือให้เพื่อนช่วยๆแบบแบบบอกงานส่งงานให้อะไรอย่างเงี้ย
อ่า ก็คือเหมือนกับว่าเราเวลาตอนที่เราเรียนเองเราก็เรียนกันเป็นทีมประมาณนี้ใช่ไหมฮะ
ใช่ ใช่ค่ะ
โอ้โห
เวลาสอบเราก็สอบกันเป็นทีมด้วยเหมือนกัน
<laughs> พอมาทำงานแล้วรู้สึกว่ารักรักในงานที่เราทำด้วยใช่ไหม
ก็รักค่ะ
รักแล้วอยากทำอย่างนี้ต่อต่อไปไหมอะ
ก็ถ้าเกิดว่ามีโอกาสก็ก็อยากทำ
อ๋อแล้ววันนี้ดีใจไหมที่ได้มาออกรายการ Knowledge Gang ของเราในช่วงดูดีโชว์
ดีใจค่ะดี ดีใจมาก
น่ารักอ่ะ
คือเข้าใจอยู่ว่าน้องกำลังกลัวพี่ปุ๊บปั๊บนะฮะน้องก็ถึงแบบกระเถิบมาทางนี้
อ๋อ อ๋อ กลัวพี่ปุ๊บปั๊บหรือโปจิครับผม
ถ้าสังเกตดิฮะตะกี้น้องเขาหนีมาทางไหนอ่า
แน่น อ๋อ
เอางี้ดีกว่าแล้วสำหรับตัวน้องเองเนี่ยสำหรับกิจกรรมงานของมหาวิทยาลัยเองนี่มีได้ตำแหน่งมีทำอะไรยังไงบ้างครับ
มีไหมเออ เออเออเออมีไหม
ก็หลังจากที่ได้ตำแหน่งดาวมหาลัยก็มีแบบ <laughs>
ดาวมหาลัย
เอ้ยดาวมหาลัยเอ้ย
ก็เป็น พี อาร์ให้มหาลัยค่ะ
พี่อาร์มหาลัยด้วย
ใช
พีอาร์
่
พี อาร์ ย่อมาจาก
ก็
<laughs>
อ่ะ
Public Relation แหม
เออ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 
จริงๆแปลว่า private room ครับพีอาร์
เออไม่ใช่ละ
ประชาสัม
อ่ะก็เป็นโอ้โหนี่ฮะก็น้องเขาก็เป็นดาวมหาลัยด้วยแล้วก็เป็น พี อาร์ มหาลัยด้วยฮะเก่ง
ใช่
อ่า
มากเลยฮะนอกจากจะแบบว่ามีงานทำงานแล้วแล้วยังไม่ทิ้งการเรียนด้วย
อืม
สุดยอดนะแบบนี้ฮะถึงมาอยู่ในช่วงดูดีโชว์ของเรา
เงา <laughs>
อื ม
ถ้าอย่างนี้ต้องถามทางน้องปาล์มแล้วครับว่าเคล็ดลับของทางน้องปาล์มอะครับ
เออ
ในการเรียนมีอะไรบ้าง
ก็เหมือนกับสมมุติถ้าเกิดว่าเราติดไปถ่าย เอ็ม วี หรือถ่ายหนังเงี้ยก็จะหยิบหนังสือไปอ่านด้วย
เฮ้ยมีสมาธิเหรอเอาจริง
อืม
มีมีคือตอนเวลาถ่ายเงี้ยค่ะพี่มันมันคือไม่ถ่ายไปเลยคือมันต้องรอแล้วช่วงเวลารอนั่นคือเราก็อ่านหนังสือไปพลางๆใช่
ๆอ่า คือบางทีเขานัดเราตีห้าแต่กว่าจะเริ่มถ่ายบ่ายสามอะไรอย่างงี้
อะไรประมาณนั้นใช่ใช่
ใช่ใช่ใช่ก็เหมือนคุณโมจิไงที่ไปถ่ายบางระจันตอนนั้นน่ะ
ครับ ครับ
ที่นัดตอนตีหนึ่งออกตอนไป
อุ้ยคุณคุณรู้ป่ะเขาแต่งหน้าผมนานมาก
ถ่ายตอน
กว่าจะออกมาเขางงได้ขนาดนั้น
เออ เออพี่อยากให้ประชาสัมพันธ์คณะของตัวเองหน่อยสำหรับน้องๆที่อยากเข้ามาเรียนที่เนี่ยที่มหาลัยอย่างเนี้ย
ใช่ รวมไปถึงมหาวิทยาลัยด้วย
เออประชาสัมพันธ์หน่อยดิ
ก็จากที่ตัวปาล์มเองนะคะปาล์มเรียนคณะนิเทศศาสตร์นะคะปาล์มก็อยากเชิญชวนน้องๆที่แบบว่ารักในการทำเบื้องหน้าเบื้องหลัง
ครับ
พูดเก่งประชาสัมพันธ์อะไรเงี้ยก็อยากให้แนะนำมาเรียนคณะของเราค่ะ
อืม ครับผมถ้างั้นสุดท้ายนี้แล้วนะฮะอยากให้น้องปาล์มเนี่ยฝากไปถึงกับผู้ชมทางบ้านนิดนึงครับผม
ครับผม
ฝาก
ฝากอะไรก็ได้ถึงน้องๆอ่ะว่า
ฝากอะไรก็ได้
ทำยังไงถึงจะเป็นแบบเราได้บางบางคนใฝ่ฝันที่อยากจะไปเล่น เอ็ม วี หรือว่าอยากจะเล่นภาพยนตร์แบบเราเนี่ยต้องทำยังไงอะไรเงี้ย
ค่ะก็ ขอเพียงแต่แบบว่ามีความกล้าแสดงออกแล้วก็รักในงาน งานงานเขาเรียกว่าอะไรอะงานสิ่งที่เราจะทำ
อ๋องานงานงานที่เราชอบงาน
อะไร ใช
คือไม่
อดิเรก
่
ว่าเราจะทำอะไรขอให้
คือมุ่งมั่นเออ
ใช
เรามี passion หรือว่ามีความรักความหลงใหลอยู่ในนั้น
่ ใช่ค่ะก็ทำอยากอยากให้น้องทำให้เต็มที่เลยค่ะแล้วก็เป็นตัวของตัวเองค่ะ
อ๋อ อ๋อไม่เออเป็นตัวของตัวเองที่ปั๊บว่าดีนะเพราะว่าหลายๆคนที่ไม่ว่าจะอยู่วงการบันเทิงหรือว่าพิธีกรหรือว่าจะเป็นเดี่ยวต่างๆเนี่ยเขาล้วนแล้วที่จะเป็นเป็นตัวของตัวเองนะฮะ
อ่า ครับ ซึ่งแน่นอนครับว่าจริงๆเรื่องตรงนี้นี่ต้องบอกเลยนะว่าสำหรับการทำงานที่เป็นไม่ว่าจะเป็นทั้งเบื้องหน้าเบื้องหลังเองเนี่ยหน้าตาไม่เกี่ยวเพราะอย่างจริงๆอย่างของทางน้องปาล์มเองนี่
ใช่ฮะ อย่างคุณโปจิอย่างเงี้ยฮะ
ดูอย่างหน้าผม
<laughs>
กับหน้ามัน
ไอ้ยา
ดูอย่างหน้าผมกับหน้ามันเทียบกับหน้าน้องปาล์มนะฮะ
เออเออ เออครับผม
ซึ่งจะเห็นได้เลยนะครับว่าหน้าตาไม่เกี่ยวครับ
แต่แต่ถึงผมเป็นอย่างนี้ผมเป็นคนตลกครับเพราะผมเชื่อเสมอว่าผู้หญิงจะชอบคนตลกครับผม
ไม่ครับ นอกจากนี้ที่พ่อผมสอนแล้วครับ
เฮ้ย
ผู้หญิงนอกจากชอบผู้ชายตลกแล้วต้องหน้าตาดีด้วย
ครับผม ไอ้
ตอนนี้เลยยังโสดอยู่โอเคไม่เป็นไรครับ
โปจิ โปจิ
ฮะ
ถ้าจะมาในช่วงดูดีโชว์แบบนี้ต้องทำยังไงอะ
โอ้ยแน่นอนครับสามารถที่จะส่งรูปพร้อมกับโปรไฟล์มาได้เลยนะครับ
อ้าวยังไงครับผม
ส่งเข้าอีเมลเลยครับที่ knowledge gang at gmail dot com นะครับ
ครับผม
หรือว่าจะส่งมาเป็น เอส เอ็ม เอส ข้อความแนะนำตัวก็ได้พิมพ์
เฮ้ยยังไงอะ
K เว้นวรรคตามด้วยข้อความส่งมาที่ สี่เจ็ดหก สี่แปดศูนย์ศูนย์ ครับ
อ่าแล้วก็อีก
นอกจากนี้ฮะยังมีรูปภาพด้วย
อีกอีก สำหรับใครที่จะส่งรูปภาพมาทาง เอส เอ็ม เอส นะฮะ
เอ็ม เอ็ม เอส
เอ็ม เอ็ม เอส นะฮะส่งมาได้ที่ สี่เจ็ดหก สี่แปดแปดศูนย์ เลยครับผม
ครับผม
เออ
งานนี้ต้องบอกเลยนะฮะว่าในเมื่อเราได้นั่งกับน้องปาล์มนะครับ
แต่ผมมีอีกช่องทางหนึ่ง
ขนาด ครับพี่
สำหรับใครที่อยากส่งมาง่ายกว่านั้นนะฮะเพียงน้องๆหยิบธูปมานะฮะจุดธูปไม่ใช่กดไลค์แฟนเพจ
ฮะ ฮะ
Facebook เราได้นะครับ
เออใช่ครับ เดี๋ยวนี้เรามีแฟนเพจแล้วนะครับที่
เออ
ดับเบิลยู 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 ดอท เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช knowledge gang
Knowledge แต่น้องๆคนเก่งอย่างนี้นะฮะเรามีของให้แน่นอนครับผมเรามีกระเป๋าสวยๆจาก
ฮะ
G Square ครับผม
ครับผมรวมไปถึงเสื้อจาก G Square นะครับ แบบที่พวกเราสองคนใส่กันอยู่นี่แหละฮะ
ครับ
แบบนี้เลย
แล้วก็
ใช่ละฮะ
อย่างที่น้อง
ขนาดเอ็กซ์ แอล น้องใส่นอนได้เลยครับ
<coughs> ใครที่จะทำอะไรก็ขอให้มุ่งมั่น ตั้งใจทำนะแล้วก็สิ่งนั้นจะประสบความสำเร็จนะฮะ
ใช่แล้วครับผมอย่าลืมครับว่าสิ่งที่คุณทำไม่ว่าคุณจะทำอะไร จงมี passion จงมีความชื่นชอบและทำให้เต็มที่ครับผมยังไงก็ตาม วันนี้เราถือได้ว่าเป็นเกียรติกับพวกเราสองคนที่เราได้มาเจอกับน้องที่มีความสามารถตรงนี้นะครับ
ใช่ เรื่องขอบคุณน้องปาล์มแล้วก็ขอขอบคุณมหาวิทยาลัยแห่งนี้ด้วยนะฮะที่ทำให้เรามาเจอกับสิ่งดีๆฮะ
ใช่ครับผม แต่ตอนนี้เดี๋ยวเรากลับไปที่สตูดิโอกันก่อนเลยแล้วกันนะครับ วันนี้จะมีโดนลงโทษมีอะไรยังไงบ้าง
ก็เดี๋ยวคุณโดนแน่นอนครับ
เฮ้ยไม่โดนแล้วมั้ง
เฮ้ยต้องโดนแล้ว
ไม่รู้เหมือนกันอะไรยังไง
ครับ
ตอนนี้กลับไปเจอที่สตูครับ
ครับผมกลับไปฮะ
You're beautiful. You're beautiful. It's true.